หวัดดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าหากระเทียม แต่กระเทียมอันคือทรงสิแก่ล่ะพี่น้อง ยายสิเอาดอกอันนี้ไปเฮ็ดอัน เอาไปเฮ็ดอิหยังน้อลืม <laughs> เอาไปเฮ็ดแยมจ้า คือดอกฟันสิงโตหึงบ่แม่นดอกฟันสิงโตอีกอย่างหนึ่ง ดอกอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดได้คือกัน เด็ดเอาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดแยมหอมคือกันพี่น้อง หอม อย่าฟ้าวมาเด้อฝน ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ เอาเอายายถิ่มไว้นี่ตอนแรกว่าสิไปนำพ่อใหญ่ เก็บอันนี้เกินพี่น้องผักกฐินงามงามหลายหลาย ผักกฐินแหมเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะผักกฐินฝรั่งนี่ งามอีหลีเดะ พ้ออันใดก็เอาอันนั้นพี่น้อง กระเทียมป่า กระเทียมป่าเพิ่นอั่นสิแก่ เพิ่นออกทอมดอกแล้วแหมพี่น้อง มาเจอกฐินหลายอีหลีพี่น้อง หลายหลายผักกฐินนี่ กฐินฝรั่งติ มันจะคำสิเก็บหลายหลายเบิ่งนี่ กฐินฝรั่ง หลายอีหลีเป็นป่าเป็นป่าเป็นดง คัก สิพอเฮ็ดแยมให้ละยายบ่ ฟันสิงโตพี่น้องเอ้ยเก็บบ่ทันปีนี้เสียดายอยู่ เบิ่งเพียงมีแต่อวบๆผักกฐิน พู้นน่ะ ผักเกษตร ผักเกษตรฝรั่ง <laughs> พี่น้อง หลายหลายพู้นน่ะ แม่นไปเบิด สิพอเฮ็ดแยมบ่ย่างหาเก็บเอาเสียดายเด้ ฟันสิงโต มาเด้อมาเด้อพี่น้องหลายหลาย กินแต่ผักอยู่นี่ <laughs> พู้นน่ะมีแต่ยอดอวบๆแหม บ้า คักหลาย ธรรมชาติสวยๆพี่น้อง แม่นไปเบิดป่าผักเกษตรฝรั่ง ป่าหญ้าเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาปั่นหญ้าให้งัวพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งเอเอเล่อยู่หลายหลาย หลายคักอวบๆยอดอวบๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผักตั๊กแตน ผักตั๊กแตนโยงโยผูกโบทัดดอกจำปา หาวเอาหาวเอาพู้นน่ะ งามคัก ป๊าดเบิ่งพี่น้อง หลายอีหลีเดะ เห็นบ่ โอ๊ยบ่เห็น น่ะ เบิ่งเพียงยอดเพิ่นอวบอวบ บ่เอาก็บ่ได้ เสียหลาย งามหลายพี่น้อง เฮ้อ แดดฝนบ่ พอดีล่ะพี่น้องเอ้ยกับซุปหน่อไม้จ้า หอมคือผักกฐินคือยอดผักกฐินนี่ล่ะพี่น้อง เป็นมันๆเป็นแซ่บๆกลิ่นผักกฐิน แต่อวบอวบ อวบอวบอวบอันเต่งตึง เลาะป่าการเลาะป่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่ง พู้นน่ะเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศแดดบ่มี อื้ออย่าฟ้าวมาเด้อ ลมวอยวอย ลมวอยวอย แล้วป่าดงผักแคเด้ เพิ่นเอาก็ปลงเพิ่นปลงยอดออกมานำอั่น กับช่อดอกพี่น้องผักแค บางพื้นที่ก็ออกเป็นจุ่มแล้วเดะยายไปเมื่อวานหาหมอยายเห็นอยู่ข้างหนทาง ต้นแคป่าฝรั่ง บางพื้นที่น่ะหม้องใดร้อนหม้องใดบ่ร้อน เป็นบางอำเภอออกก่อนออกทีหลัง สรุปแล้วมื้อนี้มาเก็บผักกฐินแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ว่าสิมาหาอั่นผักเทียมป่า บ่จักคำสิเก็บเอา รกหลาย ก็เลยกลายเป็นผักกฐินฝรั่งซ้ำ อวบอวบหลายพู้นน่ะ กับซุปหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งเพียงพี่น้องมันสิอดได้ติ มันงามหลาย ยอดผักกระเฉดฝรั่ง ป๊าดอวบแหมยอดเพิ่นแหม มือกับอันนี้บ่สามัคคีกัน ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เก็บยอดใดก็ปาดเก็บยอดใดก็ปาด อื้อ ปื๊ด สิได้พอเฮ็ดแยมบ่ อันนี้สิแม่นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ตัวเมียกำลังจะขึ้นเด้อพี่น้อง งามเนาะธรรมชาติ ย่างไปก็เห็นงามงาม ต้นอันนี้ก็เฮ็ดน้ำชาได้เด้พี่น้อง เนี่ย บ่แม่น บ่แม่นฟันสิงโตแต่ว่า เพิ่นสิ เป็นพี่น้องกันน่ะนะ เก็บไปเฮ็ดแยมจ้า พี่น้องเอ้ยมาสะออนนั่น หญ้าผักกฐินช่วยยายแหน่ผักเกษตรนี่ หลายอีหลี พวกเบิ่งเพียง ป๊าดโธ่ ยอดใหญ่ อวบอวบ ว่าแล้วบ่ได้อันหนึ่งก็เอาอันหนึ่งล่ะวะเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่ <laughs> ปื๊ด สะออนแหม งาม ว่าสิเอาน้อยน้อยมันบ่แม่นดอกพี่น้อง ถ้าได้เก็บแล้ว ติดคารม แซ่บอยู่เดะคือผักกฐินนี่ นี่ เป็นดงอยู่เลย ป๊าด หยุดไม่ได้ งามแรงพี่น้อง บ่แม่นจักกำซะละ สิเป็นกะต่าพู้นล่ะ เอาไปกินจัก <laughs> สมากินผักยายก็กินห่าวกินห่าวกิน มื้อวานลวกผัก ผักบุ้งสองกำแหมพี่น้อง กับผักอ่ะอิหยังอีกล่ะ ผักกาดสนิมแหม โอ้ยเบิ่ง คักบ่พู้นน่ะ ป๊าดยอดเฮ็ดเอเร่อยู่พี่น้อง เอ้า คือว่าจั่งซั้นเบิ่งผล ฮ้วย <laughs> เงยขึ้นคือไปจั่งซั้นล่ะผลพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้า เงยหน้าขึ้นบัดเดียวฝนมาแล้วน่ะคือ คือจั่งอั่นแดดฝนแท้พะนะเงยหน้าขึ้นแม่นอีหลี โอ้ย ตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยยากนำฝน พู้นน่ะปื๊ดติโธ่ มางามแท้ ป๊าดพี่น้อง ปื๊ด งามแหม ยอดใหญ่ บ่มีหม้องติ พู้นน่ะ แต่ว่าเพิ่นแซ่บเดะ คือยอดผักกฐินนี่ล่ะกินมันมัน กินเดียวกันกับผักกฐิน เพิ่นกำลังสิเป็นหมาก โอ้ยฝนเอ้ยฝน นี่เด้หมากเพิ่นแหมพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่หมากเพิ่น ตายฝน ออกไปไสมาไสบ่ได้ตัวนี้พี่น้อง ปื๊ดโธ่ ยายสะออน หั้งเก็บหั้งหลายหั้งย่างก็หั้งหลาย ปื๊ด เฮ้ยอย่ามาเด้อฝนเอ้ย <laughs> พี่น้อง ตายเบิ่ง บ่ให้ยอดงามเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ป่าหญ้าสูงสูง เลยแอวยายอีกป่าหญ้า ป๊าดโธ่เบิ่ง กินโลดพี่น้อง มันบ่เป็นหยังดอกผัก มันเป็นวิตามิน ห่าวใส่ห่าวใส่ซุปหน่อไม้นี่ล่ะ เบิ่ง หั้นน่ะ ป๊าดโธ่ นี่คักบ่บัดนี้ ธรรมชาติคัก พู้นน่ะ เป็นดงแม่นเบิดผักกฐิน ดงแม่นเบิดพู้นผักกฐินแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย คักบ่บาดนี้ หือ เอาไปใส่อั่นตู้เย็นไว้นำเนาะพี่น้อง มื้อใดออกมาบ่ได้ก็กินแต่ผักอยู่หั้นน่ะ <laughs> ฮะ ฮะ หน้าฝนบ่ คือว่าจั่งซั้น ยอดใหญ่ยอดงามพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหมาก ซื้อกินก็ได้อยู่มันหั้งบ่คือ อั่น ธรรมชาติเนาะพี่น้อง ความเข้มข้นก็ได้ จั่งซี้ล่ะแซ่บดี อันนี้ อั่น อันนี้พี่น้องผักกฐินเด้พี่น้อง เราบ่มีผักกฐินเรากินอันนี้ล่ะ นี่เพิ่นกินผักกฐิน โตเดียวกันแซ่บคล้ายคล้ายผักเกษตร ผักกระเฉดน้ำนั่นน่ะ ไปตรวจสุขภาพก็โอเคอยู่เดะมื้อวานเนาะพี่น้อง หมอว่าดี ยายก็กินคือกันเด้อพี่น้องฟันสิงโต กินแล้วก็ไปหาหมอตรวจ ให้หมอตรวจ วิจัย กินอันนี้บ่ อันนี้บ่ ดีขึ้นเพิ่นว่า ดีขึ้นว่าซั้น โอเคว่าซั้น แต่กี้ยาย อั่น ได้กินยา อั่น อิหยังเกาะ กินยาล้างแหม ล้างตับแหม เพิ่นว่าไขมันจับตับแหม ก่อให้ก่อเกิดมะเร็งจั่งซี้นะ ไขมันจับตับ ยายก็ฟาดฟันสิงโต หมอยาน้ำยามาล้างยายก็บ่ได้กินปานนั้น ยายสิกินฟันสิงโต กินแล้วเป็นจั่งใดพู้นตั่วไปหมอตรวจ ยายสิเจ็บจนว่าพ่อใหญ่มาพู้นล่ะพี่น้อง ยายสิท่าพ่อใหญ่อยู่นี่ล่ะ ให้พ่อใหญ่เลาไปซื้อ อั่น ขี้ดิน ไปซื้อปุ๋ย ตอนแรกว่าสิไปก็เลยบ่ได้ไปนำเลาร้านดอกไม้ ยายเลยเลาะหาเบิ่งผัก เพิ่นงามนำหญ้า หญ้าขึ้นก็งามนำหญ้าพี่น้อง พ่อใหญ่อย่าอยู่โดนเด้อว่าซั้น เบิ่งแหน่ฝนตกรำข้อยว่าซั้น อื้อ พี่น้อง ไปไสบ่ได้ เบิ่ง หลายคัก แบ่งไว้แพ็กใส่ตู้เย็น แบ่งออกมากินเนาะ โอ๊ย ผักกฐิน นี่ล่ะแทนผักกฐิน งามอีหลีพี่น้อง ถ้าบ่งามยายบ่เก็บเอาเดะ งาม อวบ พู้นน่ะ เข้ากันดีปานหยังเนาะพี่น้องกับหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ มันบ่มีแนวไปพี่น้องเอ้ย อั่น จักสิไปเฮ็ดหยัง สิมาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็แก้เหงา ย่างเลาะป่าเลาะโคกแก้เหงาไป ออกหาเดินเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซี้ล่ะ แก้เหงา ก็ม่วนไปนำกันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อคนเมืองนอกเมืองนาหาเก็บผัก <laughs> อยู่บ้านก็เหงา อยู่ในสวนก็ดินก็แฉะก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พู้นน่ะยอดใหญ่ เก็บ อุ๊ย บูชู <laughs> ตกใจเบิด เบิ่ง บ่พาย่างหมาย่าง ข้อยตก ข้อยตกใจเบิด โอ๊ย เจ้าก็ดายจะมาจาดข้อยหยังบุ ข้อยเงยหน้าขึ้นข้อยเห็นงึกงึกมาอยู่ <laughs> ยายตกใจเองน่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาจาดดอก เพิ่นก็ย่างมาธรรมดานี่ล่ะ เจ้าของตกใจเอง <laughs> ยายเป็นคนขี้ตกใจไว ฝนบ่ตกดอก จั่งซั้นมาดามเลาบ่ออก พาหมาออกมาย่างดอก โอ้ย พี่น้องเบิ่ง บัดนี้สิเป็น เบิ่ง มันลอยมาคลุมหัวเราแล้วเดะ เห็นบ่ นั่นมาแล้ว โปรยโปรยมาแล้ว ทางนั้นก็แม่นฝนเดะ เพิ่นโสดลงแล้วนั่น มานี่สิท่วมหัวยายมาแล้วเห็นบ่ เป็นโปรยโปรยมาแล้ว กลิ่นฝนมาแล้ว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มันสิได้โทรหาพ่อใหญ่บ่ ฮึ นี่ได้หลายเติบเด้อพู้นน่ะ อัดอัดเข้าไป <laughs> พู้นน่ะ เบิ่งได้หลายเติบพี่น้อง เฮ้ย เป็นจั่งใดล่ะ ก็สิตกไล่มาพี้หายายแต่ปอกแปกปอกแปกอยู่ อืม เห็นบ่ ปอกแปกปอกแปกมาแล้วพี่น้อง อู้ย เป็นจั่งซี้ล่ะมันบ่แซ่บเนาะเฮ็ดคลิปก็ได้ เห็นบ่ทางพู้นแดดออกนั่น ทางนั้นแดดออก อะ พู้นแดดออก หลังยายนี่ฝนกำลังไล่มา ปอกแปกปอกแปก หึงบ่ก้อนใหญ่ดอกพี่น้อง คิดว่าสิตกบ่หนักดอก สิไปซ่อนอยู่ใต้ฮ่มไม้พอให้เพิ่นผ่านไปนะ เอ้า มาดามเลาก็ยังพาอั่นหมาย่างอยู่นั่นเด้ เอ้า พี่น้องเบิ่ง ผักหญ้าตั๊กแตนนี่ อยู่นี่ก็มี เอ้า พ้ออีกแล้ว อุ้ย เบิ่งไว้เบิ่งไว้เห็นบ่ เนี่ย ผักตั๊กแตนกำลังสิขึ้นเห็นบ่พี่น้อง อื้อ นั่นเด้เลาก็ยังอั่นฮ้องก็อั่นน่ะ แล้วพาพาหมาย่างกลับเห็นบ่ โอ้ หมาตัวนั้นเดี๋ยวเบิ่งยาย ฮะ เอ้า หญ้าผักตั๊กแตนอยู่นี่ก็มีน่ะ เห็นบ่ นี่เพิ่นกำลังสิขึ้นแหมพี่น้อง อุ้ย ยายบ่รู้ ธรรมแท้อยู่บ้านยายมันมีอยู่ใกล้ใกล้นี่ตั่วนี่แหม เพิ่งจะขึ้นเนี่ยเห็นบ่ หญ้าผักตั๊กแตน อืม เบิ่งพี่น้องพวกขาจากผากจากผากมาไปหลบอยู่ไสล่ะบัดนี้ ลงเม็ดแล้วพี่น้องหั้นบ่ทันแรง เห็นบ่ขาวขาวทางนั้นก็แดดออก ฝนตกแดดแหมพี่น้อง เห็นบ่ มีอยู่ก้อนเดียวนี่ล่ะ อยู่เทิงหัวยาย หั้นบ่ไปจักเที่ย พวกทางพู้นก็แดดออก <laughs> โอ้ย เห็นบ่ปอกแปกปอกแปก อือฮึฮึฮึ ยายอยู่ใต้ฮ่มไม้ อยู่ใต้ฮ่มอั่น หมากแอปเปิลบ่ฮึ แม่น อยู่หมากแอปเปิล ตกบ่แรง ไปไกลไกลเด้ออย่ามาทางพี้ <laughs> บอกฝนพี่น้อง แบบจุใจเลยพี่น้องเบิ่ง ป๊าดสิเอาไปใส่ถุงแพ็กใส่ถุงไว้ กะว่าสองคาบเบิดเดะนี่ เพิ่นแซ่บพี่น้องคือผักกฐิน ฮะ คือผักกฐิน อือ บอกฝนหนีหนีแล้วพี่น้องเห็นบ่ ไปแล้ว <laughs> ยากแต่นำฝนเนาะพี่น้องแต่ละมื้อยายก็ได้ เบิ่ง พู้นน่ะทางพู้นไปพู้น อ่ะเพิ่นไปพู้นเพิ่นตีขาไปทางพู้น พวกตีขาไปทางพู้นแล้วขวมยายไปแล้ว เห็นบ่พู้นน่ะไปแล้วทางพู้น บ่มาทางพี้ ทางพี้สิแม่นเห็นบ่ ทางนี้สิแม่นแดด จักหน่อยยายสิพาเบิ่งกระเทียม เพิ่นต้นน้อยน้อยบ่เป็นตาเอา ถอนก็บ่อยากขึ้น น่ะเห็นบ่เพิ่นเป็นซอบดอกพี่น้อง นี่ นี่ดอกกระเทียมเด้นี่ เห็นบ่ฝนยังรินมาอยู่พี่น้อง ดอกกระเทียม เพิ่นออกซอมดอกแล้ว กระเทียมป่าจ้า บ่เป็นตาเก็บดอกพี่น้อง เบิ่งป่าแหน่รก ป่ารก เชอร์รี่กำลังเป็นหน่วย ไปนี่ยายก็สิพ่อใหญ่ซื้อ ซื้อดินมาซื้อปุ๋ยมายายก็สิปลูกผักพี่น้อง ยายอยู่ใต้ฮ่มไม้ ช่วงฟันสิงโตออกน่ะฝนตกดู๋ดู๋พี่น้อง มันเสียเวลานำฝนนั่นล่ะ มื้อออกมื้อบ่ออก บ่แม่นมาแล้วบ่ <laughs> ทันเห็น สงสัยรถคันพู้นแม่นบ่ พวกฟ้าวจ้ำมาจ้ำมาไวไวเฒ่าเอ้ย แม่นบ่พู้น จ้ำบึดจ้ำบึดมา นี่รถคันนี้แม่นโพด แม่นบ่ บ่แม่น ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ยายสิโทรนำพ่อใหญ่เกิน อันบูป่าก็บ่เป็นตาบูแล้วบาดนี้ฝนตกมาใส่ก็สิเปียกสิแฉะกางเกงเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องเบิ่ง ผักกฐินผักกระเฉดน้ำฝรั่ง หวัดดีค่ะ